สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาเช่นเคยค่ะ ช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ และวันนี้นะคะพี่นาก็ยังมีคำศัพท์พื้นๆที่ใครๆก็รู้จัก แต่หารู้ไหมว่าคำนี้มีหลายความหมายค่ะคำศัพท์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า charge charge ที่หลายหลายคนคุ้นเคยกันดีก็คือเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์บ้าง ชาร์จแบตเตอรี่กล้องบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดใส่คำว่า charge ลงไปในประโยคอื่นๆ ก็ไม่ได้แปลว่าชาร์จแบตเตอรี่เสมอไปค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ How much do you charge? How much do you charge? แปลว่าคุณคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้คำถามนี้ได้นะคะ เวลาเราใช้บริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซักรีดหรือว่าจะไปซ่อมอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราถามว่า How much do you charge? แปลว่าคุณคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า charge ในที่นี้แปลว่าคิดค่าใช้จ่ายค่ะ หรืออีกประโยคนึงที่น่าสนใจนะคะก็คือ He's been charged with theft. He's been charged with theft แปลว่าเขาถูกตั้งข้อหาลักทรัพย์นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า charge ในที่นี้แปลว่าตั้งข้อหาค่ะ He's been charged with theft แปลว่าเขาถูกตั้งข้อหาลักทรัพย์ค่ะ หรืออีกประโยคนึงที่น่าสนใจนะคะก็คือ I'm in charge of this project. I'm in charge of this project แปลว่าฉันรับผิดชอบโปรเจกต์นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า in charge in charge แปลว่ารับผิดชอบค่ะ I'm in charge of this project แปลว่าฉันเป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์นี้นั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็จะทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ